วันนี้เราจะมาลอง test ระบบครับด้วยหินเจียกับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีเท่านี้นะครับ 89% 25.8 นะครับ ไฟแสงสว่างใช้อยู่ที่ 69 วัตต์นะครับ เรามาทดสอบเลยครับ เริ่มครับ 1,400 วัตต์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ดึงไปใช้นะครับ ดึงไปใช้แต่ใช้ได้นะครับ แล้วพอคืนปุ๊บเปอร์เซ็นต์จะคืนครับ อันนี้เปิดเครื่องดูดฝุ่นไปพร้อมกันเลยนะครับ ใช้ได้ครับ อีกทีครับอีกที อีกที1,400 วัตต์นะครับ สองอย่างนะครับสองอย่าง 2,400 เครื่องดูดฝุ่นพร้อมไฟเบอร์นะครับกระชากที่ 2,400 โอเคครับ